การพัฒนานวัตกรรม เกมการประสมคำภาษาไทย เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดเขาย้อยไพบูลย์อุปถัมภ์แสงส่องหล้า 5 ผู้เขียนงานวิจัย สิริรัตน์เกิดแก้ว ปีที่พิมพ์งานวิจัย ปีพุทธศักราช 2560 สภาพปัจจุบันและปัญหาของการวิจัย ปัญหาการอ่านเขียนภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประการที่ 1 พบว่านักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มีสาเหตุมาจากการจำพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ ไม่แม่นยำ อ่านแจกลูกสะกดคำ และประสมคำไม่ถูกต้อง ประการที่ 2 ครูผู้สอนใช้วิธีสอนและสื่อการเรียนรู้แบบเดิมๆ ไม่เร้าความสนใจ ผู้เรียนเบื่อหน่าย ไม่สนใจเรียน ไม่มีหลักการจำ วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อสร้างและหาประสิทธิภาพของนวัตกรรม เกมการประสมคำภาษาไทย ตามเกณฑ์ประสิทธิภาพที่ตั้งไว้ e 1ต่อ e 2เท่ากับ 80 ต่อ 80 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านออกเขียนได้ก่อนและหลังการทดลองของกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม และหลังการทดลองระหว่างกลุ่มทดลองที่เรียนโดยใช้นวัตกรรม เกมการประสมคำการเรียนรู้ภาษาไทยกับกลุ่มควบคุมที่เรียนโดยใช้วิธีสอนแบบปกติ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่เรียนโดยใช้นวัตกรรม เกมการประสมคำภาษาไทย เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ 4. เพื่อศึกษาข้อเสนอเชิงนโยบายในการนำผลการวิจัยไปใช้ในระดับเชิงนโยบาย ขอบเขตของการวิจัย ตัวแปร ตัวแปรต้น การจัดการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรม เกมการประสมคำภาษาไทย เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ ตัวแปรตาม ผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านออกเขียนได้ และความพึงพอใจของนักเรียนที่เรียนโดยใช้นวัตกรรม เกมการประสมคำภาษาไทย เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดเขาย้อยไพบูลย์อุปถัมภ์แสงส่องหล้า 5 จำนวน 60 คน โดยการเลือกแบบเจาะจง วิธีดำเนินการวิจัย การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยและพัฒนา ตอนที่ 1 การสร้างเครื่องมือและทดสอบประสิทธิภาพเครื่องมือที่ใช้ ได้แก่ นวัตกรรมเกมการประสมคำ ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมที่มีลักษณะเล่นเพื่อการเรียนรู้ ใช้โปรแกรม Arduino บันทึกคำที่ใช้อ่านเขียนลงในส่วนประกอบของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้สร้างนวัตกรรม และหาประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ E1 ต่อ E2 เท่ากับ 80 ต่อ 80 และได้มีการทดสอบประสิทธิภาพนวัตกรรมก่อนนำไปทดลองจริงจากกลุ่มตัวอย่าง 30 คน สำหรับเครื่องมือที่ใช้เก็บรวบรวมข้อมูล คือแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านออกเขียนได้ ตอนที่ 2 การทดลองใช้รูปแบบการวิจัยเชิงทดลอง โดยมีการวัดผล 2 ครั้งคือ ก่อนและหลังการทดลอง และมีการสุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่าง 60 คน ออกเป็น 2 กลุ่ม คือ กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม กลุ่มละจำนวน 30 คน ตอนที่ 3 ประชุมเชิงนโยบาย ผู้เข้าร่วมประชุม คือ ผู้บริหารการศึกษาระดับจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษานิเทศ ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอนภาษาไทย จำนวน 12 คน และผู้เข้าฟังจำนวน 15 คน เก็บรวบรวมข้อมูลโดยอภิปรายซักถาม ผลการวิจัย 1. ผลการสร้างและการทดสอบประสิทธิภาพของนวัตกรรมเกมการประสมคำภาษาไทย ได้มีค่าประสิทธิภาพ E1 ต่อ E2 เท่ากับ 88.36 ต่อ 85.60 เนื่องจากนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติเรียนรู้สิ่งใหม่ด้วยวิธีการใหม่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนสอดคล้องกับทิศนา แขมณี กระบวนการเรียนภาษาไว้ว่าเป็นกระบวนการที่มุ่งให้เกิดทักษะทางภาษา ต้องใช้สัญลักษณ์ สื่อ ภาพ รูปแบบ ซึ่งผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองจนเกิดทักษะและสามารถปฏิบัติได้ ส่งผลให้มีความคงทนในการเรียนรู้ 2. ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านออกเขียนได้ ทั้งก่อนและหลังการทดลอง พบว่ามีความแตกต่างกัน โดยมีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียน และสูงกว่ากลุ่มควบคุมที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการสอนแบบปกติ 3. ผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่เรียนโดยใช้นวัตกรรมเกมการประสมคำการเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อทักษะพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก 4. ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย พบว่านวัตกรรมเกมการประสมคำภาษาไทย เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจในการใช้พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ และสามารถนำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ในระดับนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข้อเสนอแนะเพื่อนำผลการวิจัยไปใช้ 1. เปรียบเทียบวิธีการสอนโดยใช้นวัตกรรมเกมการประสมคำภาษาไทยกับที่ใช้สอนตามหลักเกณฑ์ทางภาษาในเรื่องอื่นๆ และกลุ่มสาระอื่นๆ 2. วิจัยเพื่อศึกษาผลของการจัดการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรมเกมการประสมคำการเรียนรู้ภาษาไทยที่ส่งผลต่อตัวแปรอื่นๆ เช่น ความสามารถในการอ่านคล่อง เขียนคล่องในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 4 3. ควรนำวิธีการสอนโดยใช้นวัตกรรมเกมการประสมคำการเรียนรู้ภาษาไทยไปทดลองใช้กับนักเรียนที่เรียนอ่อนและเข้าใจช้า เนื่องจากมีการฝึกปฏิบัติจากนวัตกรรมที่แปลกใหม่ ไม่ซ้ำเดิม เรียนรู้อย่างสนุกและน่าสนใจ ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ